สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการบ้านและที่ดินไทย ซึ่งก็เป็นรายการประจำทางด้านเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การพัฒนาเมืองบ้านและที่ดินการลงทุน การพัฒนา สาธารณูปโภคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง รายการนี้จัดโดยศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ผมโสภณ พรโชคชัยเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ในรายการนี้มีสาระประโยชน์หลายต่อหลายอย่างมาเรียนให้ท่านทราบวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของบุคคลถึง3ท่าน ซึ่งเป็นนักพัฒนาที่ดิน เป็นอดีตข้าราชการกรมที่ดิน ในเรื่องต่างๆอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับราคาประเมินทางราชการกับราคาซื้อขายต่างกันไหม และแนวคิดของบริษัทพัฒนาที่ดินอีก2แห่งนะครับชื่อเหรียญ Property รวมทั้งบริษัทสิริเมโทรซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาที่ดินที่มีชื่อเสียงแต่การที่มานำเสนอนี้ไม่ได้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะครับถือว่าเป็นการให้ความรู้และก็ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบว่านักพัฒนาที่ดินนั้นมีมุมมองอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินในโครงการนั้นๆนะบางท่านในที่นี้นี่นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ฟังการหรือว่าชมรายการนี้อยู่อาจจะผันตัวเองมาพัฒนาที่ดินหรืออาจจะเป็นคนที่จะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์จะได้เข้าใจว่านักพัฒนาที่ดินคิดอย่างไรเราจะได้รู้เท่าทันซึ่งกันและกันและจะได้ไม่เสียเปรียบนั่นเอง ในวันนี้นอกจากมีบทสัมภาษณ์ต่างๆเหล่านี้แล้วยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกหลายเรื่อง เรื่องแรก เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เมกาโลโพลิส โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับชื่อเมกาโลโพลิสหรือเมกาซิตี้นั่นเอง นะครับเมกาโลโพลิสแปลว่าอภิมหานครนะซึ่งไม่ใช่เป็นแค่เมืองไม่ใช่เป็นแค่นครแต่เป็นอภิมหานครก็เป็นโซนของ Urban Center ขนาดใหญ่นี่นะครับเป็น Urban Field ที่ใหญ่มาก ซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศไทย จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ขออนุญาตนำเสนอ เรื่องที่สองที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติไม่ชอบ ผมมีฐานะเป็นกรรมการ หอการค้าไทยแล้วก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติไม่ชอบด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าในหอการค้าของเราก็มีการรณรงค์เรื่องนี้ถ้าเกิดในวงราชการหรือในวงเอกชนไม่มีปัญหาการทุจริตและประพฤติไม่ชอบ เราก็เชื่อว่าราคาสินค้าและบริการต่างๆนั้นน่าจะถูกลงกว่านี้ และเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ดังนั้นเราจึงมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่3ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมซึ่งเกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์ ผมก็ไปเป็นอาจารย์ สอนตามที่ต่างๆด้วยนะครับทั้งที่นิด้าบ้างหรือว่า ล่าสุดนี่ก็ไปสอนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราช ไปสอนถึงศูนย์ลำปางเลยครับ และก็พานักศึกษาไปดูเมืองแม่เมาะโรงไฟฟ้า แม่เมาะ ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนท์ว่ามันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง แต่ที่สำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องบ้านและที่ดินไทยในรายการนี้ก็คือ การที่เกิดมลพิษต่างๆนั้นส่งผลกระทบต่อมูลค่าทรัพย์สินอย่างไรบ้าง นี่เป็นผลการสำรวจที่เรียกว่าไม่มีที่อื่นสำรวจไว้ ก็มีทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยโดยผมในฐานะที่เป็นอาจารย์ร่วมกับนักศึกษาปริญญาโทนะไปลงพื้นที่สำรวจนะนักศึกษาของเราท่านหนึ่งเป็น พระด้วยนะครับเป็นเจ้าวาดวัดหนึ่งในจังหวัดลำปางด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่แหละครับคือรายการบ้านและที่ดินไทยซึ่งก็ให้ความรู้หลายต่อหลายเรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ล้วนแต่เป็นประโยชน์แต่เราถือว่าไม่ได้เป็นการ ทำรายการแบบค้ากำไรนะครับเราถือว่า knowledge is not private property ความรู้ไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของใครเราสามารถแบ่งปันกันได้ ท่านสามารถที่จะเสนอแนะ แนวทางในการพัฒนารายการต่างๆของเราได้นะครับตาม ที่อยู่ต่างๆที่อยู่ด้านล่างเพื่อว่าเราจะได้สามารถพัฒนารายการนี้ให้เป็นรายการที่เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายและก็เสนอสาระที่ สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงหรือเป็นข้อคิดประกอบการพิจารณานั่นเองเดี๋ยวพบกันนะครับ